สวัสดีครับ วันนี้จะเป็น vlog ออกจากบ้านอีกหนึ่งคลิป ซึ่งอันนี้เป็นคิวที่ผมจะมาทุกอาทิตย์อยู่แล้ว พี เอส ซี Performance Training เดี๋ยวไอ้ตัว detail ทั้งหมดที่มันเป็นละเอียดกว่านี้เดี๋ยวจะมีคลิปแยกที่แบบเป็น part ที่ผมมาซ้อมเป็นเดือน เดี๋ยวน่าจะได้รู้หลังจากนี้ แต่ว่าวันนี้เป็นโปรแกรมที่ต้องมาซ้อม เรียกว่าเป็นการ train ร่างกาย ยังไม่อยาก spoil เยอะเพราะว่ามันจะมีคลิปยาวที่แบบลงรายละเอียดมากกว่านี้ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของ พี เอส ซี Performance Training ว่าผมจะทำอะไรบ้าง แล้วก็หลังจากที่นี่เสร็จ เดี๋ยวว่าจะพาไปดูเสื้อบอลกันยูโรพอดีมันมีงานเสื้อบอลแบบคลาสสิกวินเทจเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศงาน วันนี้เอาสภาพร่างกายก่อน ตอนนี้อยู่กับโค้ชออร์แกน แล้วก็มีโค้ชโจที่ไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่วันๆเดินยิ้มพูดแต่เรื่องผู้หญิงครับ <laughs> เดี๋ยว train ก่อน นี่หอบๆหน่อยว่าโดนเดินนี่ไปแค่สองรอบอ่ะ เดี๋ยวดูว่าวันนี้ train ประมาณไหน เดี๋ยว spoil ให้ดูคร่าวๆ ส่วนในเรื่องคลิปเต็มเดี๋ยวลองติดตามเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่ทำยาว รู้สึกน่าจะสามเดือนได้ตอนนี้เป็นซีรีส์คลิปสามเดือนแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่า detail ว่าเจออะไรมาบ้างทำอะไรมาบ้าง ตอนนี้กำลังมีหนึ่งคนที่ขี้อวดนะ ซึ่งกล้องอาจจะยังไม่เห็น ผมว่าเราจะ cut กันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ อยู่ดีๆก็อวดกูก็ไม่เข้าใจโค้ชกูเหมือนกัน มาเอาแกเราดีกว่าปล่อยให้มัน
โอเค
ขี้อวดเขาอวดไป
แล้วต่อไปหันหน้าทางนู้นครับ
มาทางนู้นครับผม
อ่า ขอมีห้ารอบห้านับ
ใครสนใจนะ อยากมีร่างกายที่ดี ผมแนะนำเลย พี เอส ซี Performance Training เอาแบบจากส่วนตัว ไอ้เรื่องโคนขาหนีบที่แบบเตะบอลแล้วเจ็บบ่อยๆอ่ะ ตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าอาการบาดเจ็บนั้นเป็นยังไง เรียกว่าไม่สนิทกันเลยดีกว่า หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยบ่นแทบจะแบบน้ำตาคลอเบ้าอ่ะ ได้รับคำแนะนำไป ได้ฝึกที่มันใช้คำว่ามันถูกต้องแบบที่มันควรจะเป็นดีกว่า ช่วยได้เยอะจริงๆครับ
โอเคเปลี่ยนขา โอเคเราจะยืนเซตขาเดียวก่อนไว้นะปึ๊บเสร็จแล้วย่อจ้ำลอยตัวขึ้นปึ๊บย่อฮิปปึ๊บแปรบอลลงมาเหลือขาเดียวเหมือนเดิมปึ๊บลอยขึ้นค้าง พับสะโพกจังหวะขึ้นจังหวะขึ้นปึ๊บแล้วไม่ขึ้นเหยียดขาตรงไม่ขึ้นเหยียดขาตรงเพราะว่า กล้ามเนื้อมันจะไม่ได้ทำงานกล้ามเนื้อหน้าขาหลังขาสะโพกจะออกแรงเกร็งทำงาน แล้วแปะล็อกปึ๊บลงขึ้น ปึ๊บล็อกนิ่งโอเค
บอล
ลงปุ๊บ
บอล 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 บอล
เรากระโดดเบี้ยวแล้วเราเอาอยู่
แต่มันจะอันตราย
แต่อันตรายแต่ถามว่ามันก็ไปได้บ้างก็ดีถ้าเกิดขึ้นในสนามใน
เพราะทุกอย่างมันเฉียบพลันฉับพลันหมด
เพราะว่าเรา เคยเอามันเคยพามันอะไปถึงจุดนั้นแล้วควบคุมมาแล้วในการฝึก
ครับ
หน้าแข้งก็ ทำได้ถึงที่ muscle ด้วย core muscle
ล้านิดหน่อยวิ่งมาเยอะสองวันสามวันก่อนต้องเต็มที่บอกโค้ชแล้วหลังจากป่วยโคตรแย่เลยคือแบบแม่ง fail กับตัวเองอะไปเตะบอลอะไปกับเพื่อนอะบ่นมันแบบเหมือนอยากจะนั่งร้องไห้อะเล่นก็อยากเล่นนะแต่แม่งกูไม่มีแรงเลยว่ะเพื่อนนั่งโอ้โห บางคนเจ็บก็ฝืนเพราะแม่งคือโอกาสน้อยมากที่จะแบบว่าส่งสัญญาณขอเปลี่ยนตัว ยกเว้นแบบเจ็บแบบร้องไห้
แต่หมายถึงว่าไม่ เรา เราจะตก เสร็จแล้ว อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยขา
ร้อนท้องไปหมดเลยเมื่อกี้
นะครับ
แบบเก่ง
ประโยชน์ของของหัวข้อในวันนี้
อืม
มันจะพูดถึงเรื่องของการ stabilize การควบคุม
ครับ
มัดที่จะช่วยสนับสนุนเรื่องของการควบคุมหรือที่เรียกว่า stabilization ยังไม่พอมันจะช่วยไปสนับสนุนเรื่องของ transition หรือการส่งพลังการกระจายแรง ในมัดของพวก core muscle เราออกแรงผลักแขนเราออกแรงถีบขาโอเคเอาแขนผลักแขนก็ต้องออกแรง
อ่า
ขาก็ต้องออกแรงแต่ จุดหนึ่งที่เรารู้สึก
ช่วงนี้
เป็นจุดที่เราไม่ได้ขยับมันแต่แม่งรู้สึก
ใช่
คือ core muscle เมื่อถูกเมื่อจุดนี้ถูกพัฒนาจุดเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของอย่างที่เราพูดถึงเมื่อกี้
ร้อนเลย
stabilization stabilize ควบคุม control ออกแรง
แล้วอย่างวิ่งแล้วจุกอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยไหมในการแบบทำให้ตรงนี้มันแข็งแรงขึ้น
อันนั้นมันจะเป็นในเรื่องของระบบพลังงานอันนี้คือควบคุม control รักษาความมั่นคงและเป็นจุดกระจายแรงหรือ
ครับ
transition เหมือนเครื่องยนต์ของรถจะเร่งจะเบียดจะชนจะเปลี่ยนทิศทางจะระเบิดจะยิงจะโยนจะออกแรง
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
เป็นสอง
โอเค
สองหัวข้อ
ครับ
ในวันนี้ช่วยสองเรื่อง
โอเคครับผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่แบบก่อนหน้านี้เราคิดว่าถ้าเราแค่ยืดถึงหรือเรานวดหรือเราคลายมันมันก็จบแล้วโดยที่ไม่ได้รู้ว่าอ๋อตรงนี้เรามันต้องแข็งแรงกว่านี้นะเพราะเราแค่คิดว่าก็เราวิ่งอยู่แล้วอะมันก็น่าจะแข็งแรงเท่ากันหมดแต่เราไม่รู้ว่าอ๋อมันยังมีกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดน้อยที่ตรงเนี้ยมันอ่อนแอมันเลยไปใช้ตรงนี้เยอะแล้วพอไอ้ตรงนี้มันโอเคมารับได้แต่ไอ้ข้างในมันรับไม่ไหวไอ้จุดเล็กๆน้อยๆมันก็เลยทำให้มีอาการบาดเจ็บอยู่ตลอดช่วยได้จริงๆสำหรับตัวผมแล้วกันผมเอาตัวเองเป็นตัวอย่างแล้วพูดได้เต็มปากว่าช่วยได้จริงๆ ใครสนใจมีลูกมีหลานลองติดต่อโค้ชโจ้รวมถึงน้องออแกนได้เลย <sighs> แค่พูดกันเหนื่อยแล้วตอนเนี้ย
เอากับพื้นเลยยกได้ขาขึ้น
ไอ้ยังไม่นิ่งเลย
โอเค ได้ได้ได้ ปึ๊บไปขึ้น ขึ้นปึ๊บ
ใช่ใช่ หน่อยอะไรไม่รู้โฮดิโน่ไปตึงของเขา
โอเคครับวันนี้ก็สำหรับวันนี้เรียบร้อยแล้วโค้ชออร์แกนจัดการ training แล้วก็ดูแลอย่างดีมากๆสั่นแงกแกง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 เป็นเจ้าเข้าถ้าไม่ได้ออร์แกนประคองเนี่ยตายวันนี้ไม่น่าจะรอดแล้วก็อยากถามออร์แกนนิดนึงตั้งแต่มาเนี่ยมา train ตั้งแต่สนามฟุตบอลจนเข้ามามีแบบโอ้โหเรียกว่าเป็นเป็น hub นะเป็น hub PSC แล้วตอนนี้มีแบบว่าเดี๋ยวจะมีอะไรเพิ่มแหละโค้ชโจขยันซื้อนู่นซื้อนี่มาด้วยคนเนี้ยขยันใช้ตังค์คนนี้ใช้ตังค์เก่งถ้าไม่มาลงกับของพวกนี้ก็ดูทรงจะไปหมดกับผู้หญิงแหละเราคุยกับออร์แกนเป็นเรื่องเป็นราวดีกว่าคิดว่า <laughs> ตั้งแต่ที่มาเนี่ยมันน่าจะประมาณสามเดือนสองเดือนกว่าสามเดือนตีเป็นสามเดือนแต่ว่าเป็นสามเดือนที่บอกก่อนว่าผมหายไปเกือบเดือนครั้งหนึ่งเพราะว่าป่วยไปสองอาทิตย์กว่าสามอาทิตย์แล้วก็อาทิตย์หนึ่งที่มามาในสภาพที่หง่อมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้คิดว่าแบบมันมีความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายในสำหรับตัวพี่ในมุมออร์แกนตรงๆได้เลยคิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือว่าคิดว่ามันมีอะไรที่แบบเฮ้ยถ้าเกิดตรงนี้อีกนิดนึงน่าจะดีกว่านี้ได้อะไรอย่าง
ถ้าเอาเป็นเรื่องหัวข้อในวันนี้นะครับ ถ้าวัดตั้งแต่ในวันแรกอะในวันแรกพี่ชาติอะเราทำแค่ตัว core body เปล่าๆ ไม่มีน้ำหนัก ไม่มี load ไม่มีอะไรเลยพี่ชาติก็สั่นแล้ว
อ่า ก็คือแค่ยืนเฉยๆไม่ต้องมาใช้ยางใช้อะไรอ่าโอเค
ใช่ ใช่ครับไม่ต้องมีเพิ่ม แต่ตอนนี้พี่ชาติสามารถใส่ load เข้าไปได้ เพิ่ม up level เข้าไปได้เยอะขึ้นแล้วใส่
อ่า
ใส่ equipment ต่างๆ เข้าไปได้ ทั้งยาง ทั้ง BOSU อะไรอย่างนี้เพิ่มความยากในการ
ครับผม
train ขึ้นไปได้เยอะ
มันน่าจะดีกว่านี้ได้อย่างน้อยมันมีพัฒนามานิดนึงจากตัวเปล่ามามีอะไรรบกวนได้บ้างเล็กน้อยแต่ก็ยังถือว่ามันคือพัฒนาการแม้ว่าโค้ชโจ้บอกแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะเราก็เรียกมันว่าพัฒนาครับผมขอบคุณออร์แกนมากครับเดี๋ยวออร์แกนมีอะไรไปต่อไม่รบกวนแล้วก็เดี๋ยวดูครับสภาพวันนี้เราจะเป็นไงกันต่อไปออร์แกนขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็ warp แล้วจาก PSC มาสู่ซีคอนศรีนครินทร์ตอนนี้อยู่ในงาน อะไรอ่ะเราต้องเรียกงานนี้ว่าชื่องานอะไรอ่ะ Thailand Football Shirt Festival ครั้งที่สี่นี่เป็นงานครั้งที่สี่ที่เกิดขึ้นแล้วก็บรรยากาศเอาจริงๆนะผมอาจจะมาในช่วงเวลาที่เขาคงไปพักกินข้าวกันแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีกิจกรรมผมเห็นในไลฟ์สดอยู่จะมีกิจกรรมมี influ มีคนดังเดี๋ยวจะมีโค้ชมีโค้ชซิโก้ด้วยที่จะมาวันนี้เรามาพอคลิปนี้ on ปุ๊บแน่นอนว่างานมันจะหมดไปแล้วแต่อยากให้ได้เห็นบรรยากาศว่าไองานฟุตบอลเสื้อฟุตบอลที่ทุกคนเห็นโปรโมทหรืออาจจะไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นไปพร้อมกันว่ามันเป็นประมาณไหนลักษณะงานเสื้อแต่ละตัวที่เอามาขายมันแรขนาดไหนเนี่ยตอนนี้เริ่มมีเสียงเข้ามาฮัลโหลฮัลโหลแล้ว นะบรรยากาศกลับมาคึกคักอีกครั้งป่ะเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆดีกว่าครับ ดูดิ โอ้โห สามหมื่นสอง แมนยู หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ก็คือหลังจากได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกนี่น่าจะ สองพันเจ็ด สองพันแปด หรือ สองพันแปด สองพันเก้า ประมาณนี้แหละยูไนเต็ดตัวเนี้ยจำได้เพราะโรนัลโดเคยใส่ตัวนี้ยิงฟรีคิกใส่อาร์เซนอลในแชมเปี้ยนลีกใช่ปะล่ะมีแต่เรื่องเก่าๆแหละพูดอะเพราะว่าเรื่องใหม่ๆไม่น่าพูดเลยทุกวันเนี้ย อัมโบรอัมโบรผมจำปีไม่ได้อ่ะยอดอ่าราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ราคาก็ตามคุณภาพตามเนื้อผ้าตามสภาพนะทุกคนโอ้โหดูดิอย่างแรเราไม่ได้มีแค่แมนยูนะเมื่อกี้เปิดอ่ะมีแมนยูแต่ว่าเนี่ยโรม่าโหดูใครสนใจก็มาดูอ่ะแต่ก็มีมีแบบว่าคลาสสิกก็มีลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลคลาสทรงคลาสสิกก็มีวันเนี้ยที่ผมอยากได้อ่ะผมอยากได้อยู่สองอย่างอย่างแรกคือถ้าเกิดว่าไม่ได้แมนยูที่ข้างหลังมีพอสโคอ่ะก็ขอเป็นฝรั่งเศสขอเป็นซีดานแต่ไม่รู้ว่าถ้ามันมีแล้วเงินจะพองบจะพอหรือเปล่าอยากได้สองตัวนี้ถ้ามีเดี๋ยวว่าจะอาจจะมีสอยกลับไปบ้างเดี๋ยวลองเดินดูก่อน บาโจ อาร์เซนอล อาร์เซนอลไฮบิลลี่เนี่ยคือร้านเนี้ยอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแมนยูปัจจุบันคลาสสิกมีหมดแล้วสภาพดีมากราคาก็คือไต่ตามระดับเลยทุกคนแล้วแต่ความ rare ความหายากอันนี้ก็ตามเหมาะสมลายเซ็นแท้มีรูปตอนเซ็นโรนัลดินโญ่ สองหมื่นสองพัน คุณ โรนัลดินโญ่ สองหมื่นสองพัน อ่ะมันมูลค่ามันไม่ใช่แค่ตัวเสื้อแล้วตัวนี้ปกติเขาจะเซ็นเบอร์ฝั่งนี้ฝั่งนี้ปกติเขาจะเซ็นเบอร์ อ๋อมันเป็นแบบ เออ โหนี่ก็จะแบบหายากนะมีแบบเนี่ย ทีมที่แบบอาจจะไม่ได้ mass มากไม่ได้แบบไอ้นี่มากแต่ว่าเสื้อพอมันผ่านยุคผ่านเวลาไปแล้วอะยุคก่อนที่คนอาจจะรู้สึกว่ามันแค่เสื้อบอลแต่พอมันมายุคเนี้ยมันข้ามยุคและกลายเป็นแฟชั่นไปแล้วมันกลายเป็นว่าไม่ได้อยู่ที่สโมสรหรือทีมไหนและตอนนี้ทุกอย่างเป็นแฟชั่นบางคนไม่สนด้วยว่าทีมอะไรแต่ว่าดีไซน์มันใช่เขาก็เอาไปใส่แล้ว โอ้โหดูดิเบอร์เห็นแค่เบอร์สิบแปดแหละยังไม่รู้ว่าทีมอะไรตอนแรกเยอรมันเยอรมันอังกฤษปะเมื่อไหร่เซาเกตแม่งจะไปวะไปแมนยูอ่ะ <laughs> เหี้ยหนีไม่พ้นจริงๆใครมางานเนี้ยทำใจไว้พยายามมีสติเจอสโคแล้วว่าแต่เป็นตัวเนี้ยเจอสโคแต่เป็นปีอุลตร้าแมนอ่ะมันยังไม่ได้แบบมันยังไม่ใช่ปีที่แบบอยากได้อ่ะแต่พอมันสองพันสิบ สองพันสิบเอ็ดแล้วไม่ค่อยชอบเสื้อเท่าไหร่โอ้โห
เป็นโค้ชเนี่ยสะสมพบประเสริฐนะครับ ต่อไปเลยนะครับ หลังจากนั้นมาก็เป็นเจ๊ดำนะครับ
เนี่ยโอ้โห
เจ๊ดำท้องนะครับ ตอนสี่โมงเย็นต่อมาด้วย
เมื่อกี้เหมือนเห็นเสื้อเหมือนเสื้อประตูอะตรงเนี้ย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมต้องบอกก่อนว่าใครที่เป็นแฟน
ดูดิ
ที่เป็น
โอ้โหเมื่อก่อนก็ไม่มีใครสนใจหรอกแต่พอมันเป็นแฟชั่นอะ
นะฮะที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับ ผมไปเห็นเสื้อสองตัวนี้แล้วที่
คนเอามาใส่กันเยอะเสื้อประตูจนมาปัจจุบันนี่แหละคนก็มาใส่กันเยอะ
นะครับ Pre-bidding คืออะไรนะครับ เราต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่า Pre-bidding เนี่ยบนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็มีคุณภาพบูธตรงนี้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของงานฟุตบอลอ่ะยังมีโซนนั้นอีกจุดหนึ่งไม่รู้จะได้หรือเปล่าถ้าได้เดี๋ยวถ่ายให้ดูถ้า
ในงาน Thailand Football Shirt Festival ครั้งนี้ก็ได้นำของที่อยู่ในระหว่างการประมูล
ไม่ได้ก็เดี๋ยวมารายงานตัวอีกครั้งว่าเออวันนี้มือเปล่านะอะไรแบบนี้โอเคปะ
นะครับมาให้ได้ชมกันด้วยนะครับ
ดูบรรยากาศกันครับ <laughs> เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ก็หมดไปแล้วแต่ว่าไม่เจอที่ถูกใจว่ะมันมีเยอะนะมันมีเยอะมากแล้วก็ไอ้ที่เราหาไอ้ที่บอกว่าเสื้อฝรั่งเศสซีดานบ้างสโคบ้างมีหมดเลยแต่บางที detail บางอย่างมันยังไม่ถูกใจผมคุยกับเพื่อนว่าผมพยายามหาเสื้อที่แบบเห็นแล้วแบบแม่อย่างเงี้ยมันยังไม่เจอ feel แบบนั้นอาจจะต้องมาวันอื่นเป็นวันเสาร์หรืออาทิตย์หลังจากนี้เพราะผมมาศุกร์มันเป็นวันแรกไงของอาจจะยังมาไม่หมดเขาอาจจะมีกักไว้เอาไว้แบบเป็นไฮไลท์เสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้ก็ได้ก็วันนี้ก็เลยไม่ได้ไปไอ้ที่ได้ก็คือไปล้วงไข่ห้าสิบบาทได้การ์ดมาสองใบใบหนึ่งเป็นจูดเบลลิงแฮมอีกใบเป็นโทนี่โค้ชจริงเขาก็ให้เลือกอะมีเยอะไอ้ที่เยอะมากก็คือเจดอนซานโชเหมือนแย่งกันไม่เอาอะซานโชอะซ้ำเต็มไปหมดเลยแล้วเราไม่ได้เล่นการ์ดเราก็ไม่รู้หรอกเป็นยังไงก็กลายเป็นว่างานวันนี้ที่ผมมาได้แค่ได้มาเชยชมไม่ได้เสื้อกลับไปเลยถ้าเกิดว่ามีงานแบบนี้ก็ยังไงฝากด้วยครับ Thailand Football Shirt Festival ใครสนใจอ่ะคลิปนี้มันลงหลังจากที่งานมันปิดไปแล้วใครสนใจฝากติดตามในกลุ่มมันจะมีกลุ่มที่แบบเป็นกลุ่มเสื้อบอลชื่อเดียวกันนี่แหละฝากติดตามแล้วเวลามีงานที่ไหนมีงานเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะโพสต์ลงพี่กล้าเนี่ยเจ้าพ่อโปรเจกต์อยู่แล้วเดี๋ยวก็มีไปที่นู่นเดี๋ยวก็มีไปที่นี่เหนื่อยจากโค้ชโจ้แหละเนี่ยฟังแม่งขี้โม้โค้ชโจ้จริงๆ <laughs> นี่ขนาดตัวไม่อยู่นั่งบ่นเขาอีกนะ <laughs> ประมาณนี้ครับถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับดูใน YouTube ฝากหน่อยนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยพวกเราแฟนบอลลาไปก่อนสวัสดีครับ ไป